อ่าตอนนี้อยู่บนรถกำลังจะเดินทางไปสถานที่แข่งนะฮะ ตอนนี้เวลาที่ตุรกีโทษนะครับ ก็เก้าโมงแปดนาทีช่วงเช้าๆ มีรถ สามคันนะรถสามคันในการ เดินทางนะผม รู้สึกเราจะอยู่กับประเทศอะไรไม่รู้พี่แว่นก็เพิ่งขึ้นมาพี่แว่นมา มาเป็นแบบอ่าช้าที่สุด <laughs> นะครับเขารอพี่แว่นอยู่เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศในรถ
Não tem graça.
Esse aparelho aqui não tem no, no Brasil, não.
Você quer o Léo, Daniel?
อ่าตอนนี้พี่แว่นก็ถึงสถานที่จัดงาน PBIC สองพันสิบสี่ ที่อิสตันบูลประเทศตุรกีนะครับผมวันแรกวันนี้ก็จะเป็นฮอลล์แบบเหมือนเป็นห้องประชุมใหญ่ๆ อารมณ์เหมือนไบเทคประมาณนั้นนะฮะตอนนี้พี่แว่นอยู่หน้าห้องที่จัดแข่งนะฮะเดี๋ยวให้ชมบรรยากาศกันพร้อมๆกันนะพี่แว่นก็ยังไม่ได้เข้าไปนะครับผม นี่ก็จะเป็น โลโก้ ของงานนี้นะฮะ ประตูทางเข้านะฮะ ปึ๊บ ปึ๊บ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  ก็จะเห็น ตู้ซ้าย ก็จะเป็นทีมแข่งขันนะฮะนี่คือ main stage นะฮะ
Tamam mı Uğur?
เวทีค่อนข้างใหญ่
Bekliyorum.
เวทีค่อนข้างใหญ่นะ
Özcan.
นี่ฮะ ตู้ขวา
Başlayalım mı?
กล้อง เก้าอี้ผู้ชมแถวหน้า นี่ main stage นะฮะ แว่นเดินเลาะเข้าไปตรงกลาง ก็เจอจุด control นะ ฮะ
Arkadaşlar tam davullardan sonrasını alacağız. Kodo davullar çıktı, bitti.
จุด control
Orada bir bekliyoruz. Deniz, e, Deniz ve Ayşenur beni dinler misiniz?
จุด control เสร็จ ปุ๊บ ก็จะเจอกับ
Davul şov bittikten sonra
เวทีเล็กนะครับผมเวทีเล็ก
e, bir üç, üç buçuk dakika bekleyeceğiz.
เวทีเล็กก็สามารถดูได้แล้วก็แข่งกันด้วยนะ
E, sahnenin boşalmasını. O sırada arkanızdaki logoyu görüyor olacaksınız.
ซึ่งอยู่ตรงข้าม กันเองครับเวทีเล็กกับเวทีใหญ่
Davullar indikten sonra ben tamam M C'ler gelsin e, demeyeceğim.
นี่ครับ ก็จะประมาณนี้นะฮะสำหรับ
Çünkü davullar gittikten sonra bir
บรรยากาศข้างใน
animasyon gireceğiz. Oradan başlayacağız.
ด้านข้างนี้สวยงามครับ
Dolayısıyla siz çıkın sahneden,
นี่
ben M C'ler gelsin deyince gelin.
โอ้เป็นธงชาติแต่ละประเทศนะครับผมแล้วก็อารมณ์เหมือนใช้เหมือนกราฟฟิตี้เหมือนพ่นนะฮะพ่นสีเอาเดี๋ยวให้ดูนะ
Başlıyoruz ekranla.
นี่ฮะอ่า
Ee, e, şöyle bir dakika.
โอเคตอนนี้ก็มาถึงห้องห้องซ้อมนะผมห้องซ้อมก็มีการเตรียมตัวกันอันนี้คือหลังหลังของเวทีใหญ่นะฮะ
เขาก็อาจจะมีน่าจะมีซ้อมการแสดงอะไรสักอย่าง
อ่าจะเป็นการแสดงนะครับผมดูจริงจังอ่าเฮ้ย <laughs> ก็แต่ละทีมตอนนี้ก็
K B yüz yirmiye girdi anca.
วอร์มครับ
Kudret.
ได้ ไอ ดี แล้วก็วอร์มได้ข่าวแว่วๆมาว่าทีมไทยกำลังจะวอร์มกับอ่ารัสเซียนะครับผมอันนี้ก็เป็นสิงคโปร์ข้างบนมาเลยนะครับ ปึ๊บ anti-flag นะฮะ จี เอฟ เซเว่น จากอินโดนีเซียให้นี่น่าจะบราซิลนะครับผมใดๆให้ส่วนนี้ไทยนะฮะจะหวดกับรัสเซียเลยนะครับผมเพราะว่ากรุ๊ปแรกไม่เจอกันอย่างแน่นอนก็เลยจะหวดกับรัสเซีย <laughs> ส่วนนี้ก็รัสเซียนะครับผมตกเกาหลีไปฮะเดี๋ยวแว่นเดินไปดูเกาหลีนี่คือเกาหลีนะครับผม
ได้ปะ น่าได้นะแต่ไอ้ที่กูว่าอักมันได้เปรียบ มึงลองเล่นอักดูไอ้โมเล่นคิวอย่างนี้ก่อน
เหลืองเหลืองเหลืองยิงควายเพชรระวังหน้าเหลืองหน้าเหลืองหน้าเหลือง หน้าเหลืองตาย
ลงชาร์จลงชาร์จลงชาร์จ
ลงลง
ลงชาร์จลงชาร์จ
หลังโดดหลังโดดไอ้เหี้ยรถท่อโดด
บัฟปล่อยบัฟบัฟปล่อยบัฟปล่อย
สามแยกตัวสามแยกตัว
อย่า
มืดมืดมืด มืดมืด
ไหน มาเว้ยมาเว้ยใจเย็นสมาธิสมาธิใจก็ใจเย็น บัฟบัฟมาลงกลางช่วยกันแทกก็ได้บัฟ
ได้ได้ได้
เดี๋ยวสามแยกพี่ไปให้ก็ได้ไอ้เหี้ย
ที่ไม่ไม่ไม่ขอขอสามแยกตาหนึ่ง
ครับก็วันนี้ก็เป็นวันแรกของการแข่งขันคนอาจจะบางตานิดนึงนะฮะเพราะว่าข้างนอกฝนตกหนักมาก นะฮะก็ก็ถ้าที่เพื่อนเดาก็คงเป็นด้วยสถานที่จัดงานค่อนข้างไกลนะฮะเราบวกกับฝนตกนะฮะแล้วก็ยังเป็นวันแรกอยู่ยังไม่ยังไม่เป็นรอบลึกๆนะครับคนอาจจะบางตาอยู่แต่ก็มีผู้ชมทยอยเข้ามาเรื่อยๆนะครับก็ คร่าวๆในคลิปนี้ก็จะเป็นบรรยากาศของงานนะผมแอบบอกนะว่าสู้งานที่ไทยไม่ได้เลย ไม่ได้เลยครับ ทีม production ที่ดูอยู่ของกาลีน่าครับ เต็มที่ครับของงานของกาลีน่าประเทศไทยนี่สุดๆนะผมทางนี้เทียบไม่ติดเลยฮะเทียบไม่ติดเลยนะฮะแต่ก็ดูเหมือนเขาก็ถอดแบบ เหมือนแบบถอดแบบแล้วก็พยายามจะทำให้เท่ากับที่ ประเทศไทยจัดของปีที่แล้วแต่ดูยังไงก็ไม่เท่า นะครับผมของเราดีกว่าเยอะนะครับผมแต่ยังไงก็ติดตามข่าวสารอัปเดตคลิปต่างๆรูปภาพจากทางพี่แว่นได้ตลอดที่เว็บไซต์ fpsthailand.com ครับผมวันนี้คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ